สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อประภาพรแซ่ฉั่วค่ะ การนั่งสมาธิทำให้เรามีสติ และก็สบายใจด้วยค่ะ และเป็นคนไม่ใจร้อน และรู้สึก เป็นคนที่มีปัญญาดีด้วยค่ะ ทำอะไรก็มีความสุขค่ะ และอยากจะชวนทุกๆคนมานั่งสมาธิด้วยกันค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน วันคุ้มครองโลกด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ และขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุ สาธุ